ครับผมสวัสดีครับวันนี้จะมา ลองเล่นโหมด AI 3 นะครับแผนที่ใหม่ เกาะงู ไปลองกันเลย ตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นเหมือนในคอมนะครับ ลองเล่นดูไปแล้ว นะครับก็คือมันไม่เหมือนเลยมันง่ายมากๆรอแค่งูเลื้อยเข้ามาให้ยิงอย่างเดียว รอให้งูเลื้อยมาอย่างเดียวเลย แล้วก็เดี๋ยวเป้า หลายๆคนจะสงสัยว่าเป็นบอมด้านขวายิงยังไง เอาเป้าเล็งลงพื้นแล้วกดคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง เห็นไหมมันจะยิงกระสุนออกไป เล็งลงพื้น เล็งกดผิดบอมแรงอยู่นะ ชิ้นส่วนที่ drop มาให้ไปหลอมเอาระเบิดนะครับมันจะได้ชิ้นส่วน เอาเครื่อง reload ก็ลงไปยิงกัน เสร็จแล้วยิงต่อ โหลด Reload ไป ขึ้น reload แล้ว ลงไปยิงต่อ
Mission success.
โอ้น้อย จบอะไรมัน โอ้ drop แค่13ชิ้นเอง อัตราการ drop ด่านนี้น้อยมากนะครับ ผมจะพามาดูของนะครับ อันเนี้ยมันจะมีชิ้นส่วนระเบิดสามารถหลอมได้เอามาใช้แบบ 7 วัน ก็ช่วยให้ผู้เล่นนะครับประหยัด ในการซื้อระเบิดควันได้อย่างมาก และระเบิดควันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวนะครับ ไม่เหมือนระเบิด smoke ธรรมดา เปิดให้ดูมีอะไรบ้าง ก็มี ถาวร ชิ้นส่วน กลุยนะครับ ไปเป่าในห้องแชท แล้วก็พวกปืน นี่มีอันนี้ด้วย AK ติดมีด เท่อยู่ โอเค อันนี้ผมก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ไม่อยากเปิดมาละ เปิดไปก็ได้แต่เศษชิ้นส่วนไม่ก็ปืน แล้วก็เขาจะมีเป็นภารกิจนะครับ ให้ทางผู้เล่นเข้าไปรับ ไอเทมฟรีได้ในเกาะอสรพิษนะครับ กดเข้าไปที่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยไอ้พวกนี้แหละ มันก็จะมีของให้ แต่ว่าผมรับไปหมดแล้ว แล้วมันค้างอยู่อย่างเงี้ย ก็จะมีเป็นปืน AA12 สีเทาลายงู M60 สีเทาลายงู แล้วก็จะมีเป็น เหรียญคานิวัลนะครับ เหรียญแบบนี้ เอาไว้แลกของนะครับ 250 เหรียญ 2 ครั้ง ก็ราวๆนี้ครับผม อัปเดตใหม่ ก็มาแลกเหรียญกันได้นะครับ อย่าลืมมากดรับของรับเหรียญล็อกอินนะฮะ แล้วก็มาที่ร้านค้านะครับ ร้านค้าสุดสะพรึง เอาเหรียญมาแลกไอเทมนะครับ ได้ชัวร์ แต่ใครสายลุ้นนะครับ ก็ไปที่ อัญมณีไม่ใช่ ไปที่ สมบัติสุดพิลึกนะครับ เอาเหรียญนี้ไปหมุนซะ เพื่อจะได้ปืน AK12 Behemoth นะครับผม อัปเดตใหม่ก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่สนใจเข้าไปเล่นได้เลย ไป drop ของกันครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ